เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเหลือเวลาอีกตั้ง10 นาทีฉันว่าเรานั่งพักเมาท์มอยก่อนดีกว่าไม่อยากขึ้นเรียนเร็ว เออตัวนี้แหละโอเคละ ฟ้าใสหนูดีเธอทำงานกันเสร็จหรือยังอ่ะ
ยังเลย
ยังเลยรอไปดูดิ
โอ๊ยงานเยอะ
งานแบบเยอะไปอ่ะ
2-3 วันนี้ไม่ได้ไปช้อปปิ้งเลยรู้สึกเหงาเหงาจัง
ฟ้าใสโสภิตเธอดูเสื้อตัวนี้สิสวยเนาะ
นั่นน่ะ
ฉันจะให้แม่ซื้อแหละ
เออ เออแกตัวเนี้ยก็สวยนะฉันแบบชอบแบบมันเก๋ดีอ่ะ
โอ้ นี่ฉันมีตัวหนึ่งจะให้ดูอ้ำพัชราภาชีใส่ด้วยนะเลิศเวอร์เป็นไงเป็นไง
ฉันก็ว่าสวยดีนะแกเออเฮ้ยวันเนี้ยไปช้อปปิ้งกันป้างตอนบ่ายเราไม่มีเรียนอ่ะไปป้า
เนาะ เป็นไอเดียที่ดีมากเลยค่ะ
ไปดีเราไม่ได้ช็อปกัน
ก็
ไปไหนดีอ่ะ
นาน
ที่ไหนล่ะ ฉันอยากจะไปเดินสยามพารากอนเลย
ไปสยามปะ
ไปสิ
เธอเอารถไปนะหนูดี
โอเค
โอเค งั้นเลิกเรียนเป็นเวลาของเรา โอ้โหเสื้อผ้าเยอะแยะมากเลยหรือเราไม่ได้มาช็อปกันนานนะเนี่ย
นั่นดิ
ตัวนี้ก็สวยดีนะ
เนี่ยแกฉันว่าตัวเนี้ยก็โอเคนะ
โสภิตเหมาะกับแกเลยเนี่ยตัวเนี้ย
เออใช่เก๋มากแก
จริงเหรอตัวนี้เหรอ
อืม
เพราะว่าตัวนี้เหมาะกับฉันแล้วใช่ปะ ก็สวยดีนะ 5,555หรอ โอเคงั้นเดี๋ยวฉันไปกดเงินนะ
อืม
แกสองคนดูกันไปก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวมา
เออมาไวๆนะ
ไวๆนะ จ้า โอ๊ย11 บาทจะทำอะไรได้เนี่ย ทำไมแม่ไม่โอนเงินมาให้สักทีเนี่ย ช้อปปิ้งก็ไม่ได้ช็อปแล้วจะเอาเงินที่ไหนซื้อของเนี่ย อารมณ์เสียว่ะ โอ๊ย เราจะทำยังไงล่ะทีเนี้ย เออใช่ ฮัลโหลฟ้าใส ฉันจะทำยังไงดีอะแก ฉันแย่แล้วอ่ะ พ่อฉันโทรมาบอกว่าแม่ฉันเข้าโรงพยาบาล <laughs> ตอนนี้อยู่ ICU ฉันจะทำยังไงดี ฉันต้องรีบไปอะแก <laughs> ขอบคุณมากนะที่ให้กำลังใจ <laughs> โอ๊ยหงุดหงิดก็หงุดหงิดร้อนก็ร้อนอารมณ์เสีย
เป็นไรไปโสหงุดหงิดมาเชีย
ก็แม่ฉันน่ะสิไม่ยอมโอนเงินมาให้ฉันเนี่ยฉันไม่มีเงินไปช้อปปิ้งกับเพื่อนๆเลย
นี่เธอจะซื้อเสื้อผ้าอีกแล้วเหรอ ในตู้เธอนั้นน่ะไม่มีที่แขวนแล้วนะ
เอมินแกจะรู้อะไรเรื่องแฟชั่นล่ะฉันไม่ใช่แกนะจะใส่เสื้อผ้าซ้ำๆเดิมๆได้เป็นปีๆอ่ะเชยสไตล์
นี่ฉันว่าแกใช้เงินเปลืองเกินไปแล้วนะ แกน่าจะคบเพื่อนที่ฐานะเท่าๆกัน เวลาซื้อของจะได้ไม่ต้องอายคนอื่นเขา
พอเลยพอเลยแกจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยบ่นเหมือนแม่ฉันเลยน่ารำคาญ เออพูดถึงแม่ ขอเงิน ไปช้อปปิ้งดีกว่า ฮัลโหลแม่โอนเงินมาให้หนูหรือยังเนี่ยหนูไม่มีเงินจะใช้แล้วนะ
อะไรของแกอาทิตย์ที่แล้วฉันเพิ่งจะเอาไปให้แกตั้ง5,000นะแกไปใช้เลยหมด
โอ้ยนั่นมันก็อาทิตย์ที่แล้วแล้วอาทิตย์นี้ล่ะหนูจะต้องใช้นะหนูไม่มีเงินแล้วหนูจะแม่จะให้หนูอยู่ยังไง
ยายโสแกกล้าขึ้นเสียงกับแม่เหรอ แกกลับมาคุยกับแม่ที่บ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นแกไม่ต้องเรียนแล้วมหาลัยน่ะ
แม่เดี๋ยวก่อนแม่ โอ้ยแล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนใช้ล่ะเนี่ยแม่ก็ไม่ยอมโอนเงินมาให้ไม่มีเงินช้อปปิ้ง ติดประกาศอะไรบ้างเนี่ย สอง ชาติชายเมืองหลวง นี่คงเป็นทางออกของฉันสินะ ต้องลองโทรสิละ ใหญ่มิ้ง ฉันซื้อเสื้อผ้ามาฝากเธอด้วยแหละ
ซื้อของเยอะเชียวเอาเงินที่ไหนเนี่ย
อ๋อฉันไปกู้เงินมา
ว่าไงนะ ไปกู้เงินที่ไหนมา
โอ๊ยแกไม่ต้องรู้หรอกว่าฉันจะกู้เงินที่ไหนอ่ะฉันไม่ทำแกเดือดร้อนหรอกนะ นี่ของแก เออแกช่วยหยิบโทรศัพท์ให้ฉันหน่อยสิในกระเป๋าเนี่ยแล้วก็รับให้เงินด้วย
สวัสดีค่ะ
ไม่มีเงิน
ขอสายคุณโสภิตหน่อยครับ
ไม่ทราบว่าจากไหนคะ
อ๋อจากชาติชายครับ
พิษไม่อยู่ค่ะ มีอะไรฝากไว้ไหมคะ
กูรู้ว่ามันอยู่ กูเจอแบบนี้มาหลายรายละ ใช้มุกนี้ไม่ได้หรอกนะ ถามมันดิเมื่อไหร่จะคืนเงินกู
ขอโทษนะคะ ดิฉันจะแจ้งให้คุณทราบก่อนว่าคุณเป็นสุภาพบุรุษที่พูดจาไม่สุภาพเลยนะคะ แล้วอีกอย่าง คุณก็ไม่มีสิทธิ์มากล่าวหาดิฉันแบบนี้นะคะ
อ๋อทำไมอะเหรอทำไมกูจะกล่าวหาพวกมึงไม่ได้อะเหรอ
ทำไมเหรอคะ ก็เพราะตามสิทธิ์แล้วดิฉันสามารถดำเนินคดีของคุณได้ ในข้อหาพูดจาว่าร้ายแล้วก็รบกวนความสุขในชีวิตประจำวัน
ก็มันเลยกำหนดมาแล้ว อีนางโสภิตมันหายหัวไปไหน
สำหรับคุณโสภิตน่ะเหรอคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นลูกหนี้ของคุณ คุณก็ไม่มีสิทธิ์เอาความลับของเขามาพูดกับบุคคลที่สามได้นะคะ อ๋อแล้วถ้าคุณเรียกลูกหนี้ของคุณด้วยถ้อยคำที่ไม่สุภาพเนี่ย ก็เข้าข่ายหมิ่นประมาทเหมือนกันนะคะ
เอากฎหมายอะไรมาพูด ถ้ามึงไม่เอาอีนางโสภิตมาคุยตอนนี้นะ กูจะเอาคนมายิงกระบาลมึงตอนนี้เลย มึงจำไว้เลย
โอเคค่ะ ถ้าคุณจะมาก็มาเลยค่ะ เพราะดิฉันจะได้แจ้งตำรวจเอาไว้ เพื่อไว้รับคุณโดยเฉพาะเลยนะคะ อ๋อ แล้วถ้าคุณอยากรู้โทษของการ ขู่ทำร้ายร่างกายถึงเอาชีวิตเนี่ย มาตรา 337 ระบุไว้ว่าคุณจะได้อาศัยอยู่ในคุกฟรี 5 ปีเลยนะคะ แล้วอีกอย่างเทคโนโลยีสมัยเนี้ยก็ทำอะไรได้หลาย ๆ อย่าง คุณอยากลองฟังเสียงคุณเมื่อสักครู่ไหมล่ะคะ แล้วถ้าคุณรู้สึกผิดจริง ๆ ดิฉันก็ยินดีที่จะให้อภัยได้นะคะ ส่วนเรื่องของโสภิตดิฉันจะพยายามคุยกับเขาให้ชำระหนี้ที่ค้างไว้ให้หมด แต่ทุกอย่างต้องทำตามกระบวนการทางกฎหมายนะคะ
อ๋อ โอเค ถ้างั้น ติดต่อคุณโสภิตให้ได้แล้วกัน
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มิ้นฉันต้องขอบคุณเธอมากๆเลยนะที่เธอคอยช่วยเหลือฉันน่ะถ้าเธอไม่ช่วยฉันน่ะฉันจะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้อีตุ๊ดดำนั้นก็จะเอาฉันไปทำอะไรก็ไม่รู้ฉันขอบคุณเธอจริงๆนะ
ไม่เป็นไรโสโสอย่าคิดมากเลยยังไงเราก็เพื่อนกันนะมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันสิ
จะไม่ให้ฉันคิดมากได้ยังไงล่ะฉันทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อนทำให้เธอต้องเดือดร้อนแม่ก็ต้องเดือดร้อน ฉันน่ะสัญญานะว่าต่อไปเนี้ยฉันจะไม่ทำตัวแบบนั้นอีกแล้ว ฉันจะเลือกคบเพื่อนที่ดีๆจะประหยัดเงินฉันจะทำเพื่ออนาคตของฉันเองและเพื่อเธอ สู้เพื่อแม่